สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านสามารถติดตามพวกเราได้ในช่องทาง YouTube นะครับ ง่ายๆเพียงแค่กด Subscribe ด้านล่างนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
Hello, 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 hello. Please stop calling my phone.
สวัสดีครับ
ครับ พบกับ Vape On รีวิวน้ำยา EP ที่ 34 นะครับผม
ครับ Vape on Thailand รีวิวน้ำยา EP 34 นะครับ ก็ กำลังข้องใจว่า ทำไม ยอดวิวในYouTube ไม่เห็นค่อยขึ้นเลย คือไม่ดูกันหรือยังไงวะ ถ้าไม่ดูก็บอกนะ จะได้ไม่ทำแล้ว ขี้เกียจเหมือนกัน นี่ของผมใช่ไหม
อืม
กูก็ว่ากูหาอะไรอยู่ได้วะ นะครับถ้าไม่ดูแล้วก็บอกนะครับ แบบไม่อยากดูขี้เกียจดูอะไรเงี้ย ก็ จะได้พวกผมจะได้ไม่ทำนะครับ ก็ดีสบายดีไม่ต้องทำคลิปด้วย นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าดูแล้วก็ฝากแชร์ฝากอะไรกันด้วยนะ ถ้า ชมชอบนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ แล้วแต่ นะ วันนี้ มีอะไรฝากไหมครับต้นคลิป
ไม่มีครับผม
ไม่มี เริ่มกันเลย 3 ตัวเหมือนเดิมนะครับ นะพี่
<coughs> ตัวแรกนะครับ MTM Vapor นะครับผม 30 ml Nick 3 นะครับกลิ่น Honey Dew สับปะรดนะ
เป็นตัวโคนบางสวรรค์เขาบอกว่า โคนบางสวรรค์มาเลยนะ ปกติ 170 บาท แต่ว่าตอนนี้มีโปร 150จริงๆเขาส่งมาให้ผมตั้งแต่วันที่
เหลือ150 บาท นานแล้ว 1 พฤศจิกาแล้ว
นะ 1พฤศจิกาตั้งแต่เดือนที่แล้วอ่ะแต่ผมยังแม่งไม่ได้คิวสักทีนะครับ คือเขาบอกว่า 150 บาท ปกติ 170 นะ 150 บาท โปรไม่มีกำหนด ถ้าขึ้นราคาจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าในเพจอีกที ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ว่าราคามันขึ้นไปหรือยังนะครับต้องขอโทษ
น่าจะยังแหละ
พ่อค้าด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ว่างจริงมันหลายภารกิจเหลือเกินนะครับ แต่ก็มาช้ายังดีกว่าไม่มาเว้ย
เดี๋ยวลองเลย
ครับกลิ่นอะไรนะ
Honey Dew สับปะรด
ฮันนี่ดิวสับปะรด นิก3นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่านิก3นะครับ เดี๋ยวลองกันเลย <coughs> อ่ะพี่
MTM นะ กลิ่น Honey Dew สับปะรด ตอนดมเนี่ย นึกถึงตอนเด็กเลย
ทำไมอ่ะ
ลูกอมปีศาจ
อ๋อนึกถึงตอนเด็กตอนที่ขโมยกล้วยสวน
นะตอน
ตาเจิดข้างบ้านดูดกิน
สมัยนั้นเล่น Xbox อยู่ครับ
โอ้โหคนรวยเลยโอ้โหคนรวยเลย
ก็ โดยส่วนตัวไม่เคยลองบางสวรรค์นะ เพราะว่าเห็นเขาบอกตัวนี้โคนบางสวรรค์ ก็เลยไม่รู้ว่า มัน ใกล้เคียงกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ตัวเนี้ย รสชาติกลิ่นเนี่ยเหมือนลูกอมชัด นะ นิก ลื่นไม่กระแทกคอไม่แน่นนะครับ สูบลื่นๆนะ เย็นนิดเดียวนะครับ พอชุ่มคอนะครับ แล้วก็ ส่วนกลิ่นเนี่ย สับปะรดมันไม่ขึ้นมาก่อนมันขึ้นมาตรงกลางแล้วตามแล้วก็ตบด้วยท้ายก็คือขึ้นกลางแล้วก็จบเลย นะครับผมแล้วก็ต้นเนี่ยกลิ่นฮันนี่ดิวขึ้นมาก่อน กลิ่นชัดนะครับนัวเข้ากันได้ดี นะครับ ถือว่า อร่อย นะตัวนี้170 บาท ชอบนะ อร่อยดีเอาไป 4.5 คะแนนครับ
ดีอ่ะ โอเค MTM Vapor นะครับก็ตามที่แจ้งไปต้นคลิปนะว่ามันนานส่งมานานแล้วนะครับ ที่ดูด <coughs> นิโคติน3นะครับแต่ดูดสูบนุ่มมากไม่รู้สึกอะไรเลย นะครับไม่รู้สึกอะไรเลยนิกนะครับก็ ไม่แน่ใจว่ามีนิกหรือเปล่าแต่คงไม่ได้หลอกเรานะครับความเย็นในนี้ติ๊กมา2แต่ผมดูดแล้ว ไม่ถึง1ด้วย
เย็นนิดเดียว
เย็นนิดเดียวนะครับพอชุ่มคอชุ่มคอถ้าคนที่ไม่ชอบดูดเย็นก็ยังดูดได้นะครับเพราะผมไม่ปกติผมไม่ดูดเย็นอยู่แล้วนะครับก็ดูดได้ไม่มีการกระแทกคอมีอะไรนะครับก็นุ่มสูบนุ่มดี เรื่องกลิ่นก็ขึ้นเป็นฮันนี่ดิวกลางกับปลายเป็นสับปะรดนะครับ กลิ่นเข้ากันดีแต่เนื่องจากเหมือนกันกับพี่เหตุผลเดียวกับพี่เดียคือไม่เคยดูดบางสวรรค์ ของแท้ของมาเลนะครับ
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่ากลิ่นมันเหมือนขนาดไหนนะครับ แต่เอาตรงนี้แล้วกันหน้างาน
อืมใช่
ถามว่าอร่อยไหมอันนี้อร่อยนะครับ
อร่อยอร่อย
อร่อยกลิ่นค่อนข้างจะชัดในฮันนี่ดิวนะครับแล้วก็สับปะรดปลายค่อนข้างชัด ขึ้นมาเป็นฮันนี่ดิวอ่ะกลางกับกลางกับปลายเป็นสับปะรด ถามว่าปะจากผมดูดรู้สึกเหมือนปลายจะ drop นิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้มากไม่ได้มีผลอะไร รู้สึกเหมือนสับปะรดนี่น่าจะเป็นสับปะรดภูแลด้วยนะ กลิ่นมันเหมือนมีขมๆนิดนึงเหมือนแกนสับปะรดอ่ะนะก็ไม่รู้ก็ลองดูว่าถ้าหัวกลิ่นตัวนี้มันเข้าที่แล้วก็อันนี้แล้วแต่พ่อค้านะครับแต่โดยรวมถือว่าดีนะครับหอมกลิ่นคล้ายๆลูกอม แหมลูกพูดยังไงดีวะลูกอมที่อะไรก็ไม่รู้แต่มันเป็นลูกอมอ่ะเหมือนเป็นลูกอมอ่ะนะมันไม่ใช่ผลไม้อ่ะนะครับมันออกเป็นสายพวกลูกอมพวกนี้นะครับก็ตัวนี้ อร่อยครับใช้ได้เลยนะครับเอาไป4คะแนนครับสำหรับ MTM Vapor
เป็น 8.5 คะแนน
หิวทำไม
ทำไมอ่ะ
เอา
น้ำมันจักรนะครับ
ไม่ใช่มาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้นี่มันจักรใหญ่อันนั้นไอ้อลาดินจักรเล็กอันนี้จักรใหญ่
อันนี้
หนักกว่าอลาดินอีกเพราะไม่
เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
น้ำมันคางคก
เปลี่ยน
ตา ตะแปะแกะไข่นกกระทาหรือเปล่าไม่รู้อันนี้คือเอาชื่อเดิมคือ
ตะแปะแกะไข่นกกระทานะครับชื่อใหม่ก็จะเป็นน้ำมันคางคก
ตะแปะแกะไข่นกกระทาอันนี้ก็ส่ง น้ำมันคางคกตัวนี้ก็ส่งมานานแล้วเหมือนกันเกือบ2
นานมาก
เดือนแล้วนะครับก็ยังไม่ได้คิวสักที
อันนี้ 60 ml นะครับผมราคา150 บาท
150 บาทไม่รู้มีกลิ่นคอนสตา
กลิ่น คอนสตาร์ ข้าวโพดดาว
ดาวข้าวโพด ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะย้อนกลับมาดาวข้าวโพด
ดาวข้าวโพด
ดาวข้าวโพด
ดูดแล้วสูบแล้วดึงดาว
ดูแลตาอยู่เงี้ย
เดี๋ยวลองเลย
ลองเลยครับผม <coughs> ตะแปะนะครับแกะไข่นกกระทาหรือตอนนี้เป็นน้ำมันคางคก นะครับกลิ่นคอนสตาร์นะครับก็ไม่นิกข้ามไปนะครับเพราะคิดว่าไม่น่าจะมีนิกเพราะว่า เห็นตอนหลังเห็นเขาบอกว่าทำนิกด้วยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ตัวที่ส่งมาน่าจะไม่มีนิกนะถ้ามีนิกเขาน่าจะแปะอะไรมาให้ผมหน่อย นะครับ กลิ่นคอนสตาร์ก็ ดาวข้าวโพดนะครับ ดมนี่คือกลิ่นข้าวโพดนะ ข้าวโพดขึ้นนำนะครับ ความรู้สึกของมันเหมือนกับ คอนเฟลกข้าวโพดที่เป็นรูปดาวอ่ะ ที่คือกินกับนมอ่ะจะเป็นข้าวโพดอ่ะที่เป็นรู้สึกจะเป็นพรีเซนเตอร์จะเป็นมนุษย์ ใส่ชุดอวกาศอะไรสักอย่างหนึ่ง นะตัวนี้นะครับน่าจะเป็นตัวนี้แหละน่าจะเป็นคอนเซ็ปต์เดียวกันกับตัวนี้นะครับ แต่มันหวานไปอ่ะ คือผมไม่แน่ใจว่ามันหวานจนแบบว่า มันกบ <coughs> มันกบกลิ่นคือข้าวโพดมีนะมีข้าวโพดแล้วก็มีกลิ่นเหมือนคล้ายๆคอนเฟตอ่ะคล้ายๆกลิ่นไอ้ตัวนั้นแหละแต่ว่าผมว่ามันหวานมากอะมันหวานแบบ ถ้าใครชอบหวานอาจจะชอบพวกตัวนี้นะครับผมมันหวานมากผมนะมันหวานมากแต่โดยรวมก็กลิ่นข้าวโพด ตอนสูบมีขึ้นต้นนะครับ พอต้นมาปุ๊บพอกลางปุ๊บไอตัวกลิ่นเหมือนคล้ายๆคอนเฟตเนี่ยมันจะเข้ามาตอนประมาณกลางๆแล้ว กลางๆแล้วก็จะตัวข้าวโพดก็จะหายไปจะเหลือแต่ตัวนี้นะครับคือไม่ได้ออกไปพร้อมกัน ก็ถือว่า โอเคกลิ่นหอมดีนะครับ ใช้ได้หอมดีนะครับเอาไป4คะแนนครับสำหรับคอนสตาร์สำหรับคนที่ชอบแต่ว่า มันหวานนะมันหวานครับผมพอดีผมไม่ชอบแบบหวานๆขนาดนี้มันนี่มันหวานมากเลย ไม่รู้ทำสเตเวีย6หรือเปล่า หรือใส่น้ำเชื่อมก็ไม่รู้
น้ำมันคางคกนะครับกลิ่นพรสตาร์นะ
คอน
อะไร นึกว่าพร
พอแล้วหนังโป๊
อะไร ดีนะมึงยังแก้ให้ก็ไม่แก้กูจะสะกิดแล้วเนี่ย
เมื่อกี้กินน้ำอยู่ด้วยทีหลังสะกิดก่อนจะเล่นดิ
นะกลิ่นคอนสตาร์นะครับ นิกข้ามไปเราไม่พูดถึงนะครับ <coughs> อย่างที่มินบอก ตัวเนี้ย เหมือนคอนเฟกอาหารเช้าที่แดกกับนมนะ ที่กินกับนมนะครับผม ก็ ให้ข้าวโพดอ่อนๆนะครับไม่ใช่ข้าวโพดฝักข้าวโพดต้มอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันจะเป็นแบบ
เป็นเหมือนขนมข้าวโพด
เป็นคอนเฟกอ่ะ แล้วก็ หวานหวานแบบ ไตวายอ่ะ
หวานมาก ไตนี่มันเค็ม ตับเบาหวานขึ้นตาเลย
เบาหวานเลยอ่ะหวานมาก
ตับอ่อนสั่นดิ๊ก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 เลย
หวานมากๆเลยนะครับแต่ลองไป2รอบแล้ว ก็คอยก็ไม่ดำสำลีก็ไม่ดำนะถือว่าโอเคนะปกติถ้ามันหวานมากคอยมันจะไปละแต่นี่ลองไป2สำลีแล้วยังไม่ดำนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม
ไม่ดำไม่ดำ ถ้าไม่ดำนี่เป็นเพราะอะไรสารหวานมาตรฐานดีหรือยังไง
ส่วนใหญ่ที่คอยมันดำเพราะใช้
สเตเวียหรือว่า
สเตเวียคอยไม่ดำ
อ๋อ
อีกตัวหนึ่ง
ช่างมันเดี๋ยวนึกออกแล้วค่อยเติม
ลืมชื่อ นะ ก็แต่ส่วนตัวผมอะ กลิ่นมันอ่อนไปนะครับคือมันไม่ชัดจ๋าแบบไม่รู้ว่าเพราะว่า เราเก็บไว้นานหรือเปล่ายอมรับเลยว่าตัวนี้เกือบจะ2เดือนได้มั้ง
2เดือน 2 เดือน
ใช่แล้วพ่อค้าก็สตรีมมาอีก แม่งล่อไป
เออ
3-4 เดือนแล้วมั้งตัวเนี้ย
อืม
นะก็เลยมันทำให้มันไม่ชัดนะครับไม่ชัดจ๋ามากนะ
อืม
มันเลยอ่อนลงไปนะครับ
อืม
แต่พูดถึงความคุ้มค่า 60 ml กับราคา150 บาท
คุ้มค่า
นะครับคุ้มค่านะครับ
คุ้มค่าน่าเล่น
เอาไป 3.5 คะแนนครับ
ครับผม เป็น 7.5 ครับผม <coughs> ต่อไป บ้านผีผีผีปอบ
บ้านผีนะครับ
กลิ่นป๊อป <laughs> พี่เดียไออ่านป๊อป
กลิ่นป๊อป เอาป๊อปอีโว
ป๊อปอีโวนะครับป๊อปอีโวลูชันนะครับกลิ่นปอบอีโวลูชัน
ไหนลองเพลงปอบดิ
ผีฟ้าเอ้ย กลุ่มเขามีกลุ่มนะอันนี้มีกลุ่มนะครับบ้านผีก็คือกลุ่ม
โกดแฮนดิแคป
Gross Handicap Favor นะครับก็คือ
นะครับผม
ใครสนใจก็ไปดูในกลุ่มได้นะครับราคาขวดละ350 บาท
350 บาทนะครับบรรจุไม่นะไม่ตะ
ไม่ต่ำกว่า30 ml นะนี่กูอ่านตามโพยที่เขาเขียนมาให้นะกูอ่านตามโพยที่เขาเขียนมาให้
นะครับแล้วก็
นะครับ steeping นะครับ and breathing ด้วยตัวนี้ก็คือผ่านการ
แล้วก็ sleeping ด้วยนะ
ไม่มีครับถ้าดูดเมาแล้วก็สลบได้นะครับนิโคตินอยู่ที่
ไม่มี
3.9 มิลลิกรัม
3.9 ml
นะครับต่อ 1 ml นะครับ
ถูกต้อง
แล้วก็ steep นิกก็ steep and breathing เหมือนกันนะครับก็เป็น กรรมวิธีในการ steep น้ำยานะครับแล้วก็มี breathing ก็คือทำให้กลิ่นมันชัดขึ้นนะครับก็
แล้วก็ sleeping
sleeping นั่นคือนอน
นะครับผม
นะครับถ้าดูดนิกมากเมา
แล้วก็ fucking
fucking นั่นฮีโร่หรือเปล่า เดี๋ยวลองกันครับผม กินอะไรนะ ปอบปอบ
ปอบ
พี่เดียแม่งอ่านป๊อป <laughs> ป๊อปอีโว วู้
บ้านผีนะครับกินป๊อปนะ
ป๊อป ป๊อปป๊อปอีโว
กินปอบนะ นิกนะครับ
เดี๋ยวรอบกัน
ไม่กระแทกคอเลยนะแต่แน่นเฮี้ย
นั่นนั่นนั่น
แน่นมากนะครับ
เป็น หนึ่งในพี่พูดไปก่อน
แน่นแบบ อิ่มอ่ะ
อิ่ม
เหมือนแดกข้าว
แต่ไม่ใช่จิ๋มเด็ก
เหมือน แดกหมูกระทะเหมือนแดกบุฟเฟ่ต์
แต่ไม่ใช่
อิ่มอิ่มแบบเดินไม่ได้อ่ะ
แต่ไม่ใช่จิ๋มเด็กนะ
อันนี้อิ่มมากนะครับนิกอิ่มมากนะ ส่วนกลิ่นปอบ นะ ใครที่จินตนาการว่ากลิ่นปอบแล้วมันจะมีไส้มีตับไส้ไส้พุงไม่ใช่นะครับผม
กินน้ำตก
จากที่ริวได้สัมผัสนะครับ
ริวสัมผัสแล้ว
ริวสัมผัสแล้ว
ครับ
ตัวนี้ นะ อะไรนะ
อะไร
อ๋อเปล่ามีคนกระซิบ <laughs> มีคนกระซิบ
ว่าอะไรวะอ๋อโอเค
อ๋อ มีพายกระซิบกู
อ๋อ หนักแล้วหนักแล้วหนักแล้วอาการ
นะก็ เหมือนได้กลิ่นเหล้านะครับแต่ไม่รู้ว่าเหล้าลำหรือเปล่า
เราดำ
หรือว่าวอดก้าเนี่ยผมก็ไม่รู้แต่มีความรู้สึกว่าได้กลิ่นเหล้านะแล้วก็เหมือนได้กลิ่นยาเส้นยาสูบ
บุหรี่ กินบุหรี่
ประมาณเนี้ย
กิน tobacco นะ
หรือไม่ก็กลิ่นของ ซิก้า นะ รวมแล้ว อร่อยใครชอบแบบแนวทะมึนทะมึนอะ แนวแบบ <coughs> เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่ตลาด
เขาเรียกว่างานศิลป์เป็น signature เป็นงานศิลป์นะ
ใช่
งานแบบไม่ใช่แบบงานโคนนู่นนี่นั่นโคนอะไรนะนี่คืองานผสมเอง
ก็คือคิดค้นเองนะครับ ใครชอบแนวนี้ความแปลกใหม่นะแล้วชอบนิกแน่นๆนะครับ อร่อย นะ แต่ราคาสูงไปนิดนึงแต่ เรื่อง ให้ความคิดสร้างสรรค์มันอยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์ นะ <coughs> ตัวนี้ผมให้4 คะแนนครับผม
<coughs> บ้านผีนะครับ <coughs> นิก ปอบกินปอบกินปอบนะครับนิกแน่นมากที่แน่นแบบ แต่ว่าถามว่าแน่นขนาดเดอะจุยไหมไม่แต่ตอนนี้ที่ผมสูบมายังไม่มีอะไรล้มเดอะจุย777ได้นะครับโหอันนั้นแม่งแน่นแบบจิ๋มเด็กอะต่อตุ๊บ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 เลย
จะไม่ให้แน่ได้ไงล่ะก็พ่อค้าเอาขายนิกอะ
แต่นี่แน่น อ๋อว่าค้าขายนิกอ๋อแม่ง unlimit เลยฮะกูใส่ยับเลยแต่นี่นิกแน่นมากถ้าใครที่ ชอบดูดนิกแน่นๆนะครับตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีแต่ถ้าดูดนิกไม่ได้ตัวนี้ก็ผ่านไปนะครับเพราะว่านิกมันแน่นมากเพราะว่าเขา steep แล้วก็ breathing มาเลยทั้งนิโคตินแล้วก็ตัวน้ำยาด้วยฉะนั้นคุณเลือกนิกไม่ได้นะครับ standard มาที่ 3.9 นะครับ ก็ นิกแน่นนะครับ แต่นุ่มไม่กระแทกคอ ตัวนี้นะครับ ส่วนเรื่องกลิ่น อย่างที่พี่เดียบอกมียาเส้นมีเหล้าลำที่ผมได้กลิ่นนะ มีเหล้ามีกลิ่นซิก้าบุหรี่เนี่ย tobacco เนี่ยนะครับ แล้วก็ที่ผมได้กลิ่นอีกจะเป็นกลิ่นเหมือนวานิลาคัสตาร์ดสักอย่าง กลิ่นเหมือนวานิลา มันมีวานิลาหรือคัสไม่ก็คัสตาร์ดสองอย่างอะโชยๆออกมาหอม โดยรวมคือผสมแล้วมันหอมอ่ะมันหอมดีนะครับ มันหอมเลย ก็ ต้นอยู่ อยู่แล้วแหละไอ้เหี้ยใครทำน้ำยาไม่มีต้น มีไหมทำแต่น้ำยากลางกับปลาย
มี
มีด้วยเหรอ
มี
ต้นไม่มีเหี้ยอะไรเลยเนี่ยนะ
มีแต่ใบกับราก
ไม่ใช่ชุย นะครับ ก็กลิ่นต้นอยู่กลางอยู่ปลายอยู่ครบนะครับ ตัวนี้ ก็ถามว่า ในราคา310ก็ถือว่าก็สมราคาเขาเพราะว่าหนึ่งคืออย่างที่บอกคือพวกกลิ่นพวกเนี้ย มันถือออกเป็นกลิ่นขนมนะสำหรับผมนะ สำหรับผมเพราะว่ามันออกหอมหวานนะครับ ก็อย่างที่บอกคือต้นทุนแต่ละเจ้าไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดลดได้ก็ดีนะครับสัก250จะเป็นไปได้เปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็พูดไว้เฉยๆนะครับ ตัวนี้ผมจัดไปเลยครับ 4.5 อันนี้ผมชอบโดยส่วนตัวนะครับ ดีกว่าเกชาเกชานี่บอกตรงดูดไม่ถึงจริงคอม ไม่ได้จริงพยายามวิเคราะห์จน ปวดกะโหลกแล้วแม่งก็ไม่ได้จริงนะครับ เป็น
จุดห้าคะแนน
8.5 คะแนน
<coughs> รีรันนะครับผม
ไป
MTM Vapor นะครับ 30 ml Nick 3 นะครับผมกลิ่น
ครับ
Honey Dew สับปะรดราคา 170 บาท โปรโมชั่นนะครับ เหลือ 150 บาทฝากไว้ด้วยนะครับ กลิ่น
เข้าไปดูที่เพจได้เลย เพจอะไรวะ
นิก
MTM
MTM Vapor เลยนะครับ นิกไม่กระแทกคอ ไม่แน่น สูบลื่นนะครับผม เย็นพอชุ่มคอนะ กลิ่น Honey Dew ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยสับปะรด มากลางแล้วก็จบไปเลยนะครับ กลิ่นเหมือนร่วมปีศาจหอมชัดเจนนะครับ ค่อนข้างดีนะ อร่อยนะครับคะแนนจะเป็น
ครับ
8.5 คะแนนนะครับผม
ครับผม
น้ำมันคางคกนะครับผม 60 ml ราคา 150 บาท นิกไม่มีนะครับผมโปรโมชั่น
แต่ว่าเพิ่มนิกได้ หรือว่าเพิ่มนิกได้นะ
เพิ่มนิกได้ โปรโมชั่นไม่มีนะครับ มีหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ <coughs> กลิ่น คอนสตาร์นะครับผม ตัวนี้ นิกข้ามไปไม่พูดถึงกลิ่น ให้รู้สึกเหมือนคอนเฟกนะครับ อาหารเช้านะ แต่ว่าไม่รู้ว่าตัวนี้เราได้มานานแล้วกลิ่นมันเลย drop หรือเปล่า กลิ่นมันยังไม่ค่อยชัดเจนมากนะ แต่ให้ยังให้ความยังรับรับรู้ได้ว่าเป็นคอนเฟกนะครับ
เป็นคอนเฟกข้าวโพดข้าวโพดคอนเฟก
ใช่ <coughs> แล้วก็หวานนะครับหวานมาก
หวานมากใครชอบหวานไปลองเลย
หวาน แล้วก็
ไอ้หวานหวานน่ะ
ตัวนี้หวานแต่ว่าสำลีไม่ดำด้วยนะครับ
อ่า
จากที่ลองมาแล้วนะสำลีไม่ดำ
ครับ ครับ
นะครับคะแนนจึงมาเป็น 7.5 คะแนน
ครับผม ป๊อป <laughs> บ้านผีกลิ่นป๊อป
กลิ่นป๊อปนะครับผม
กลิ่นป๊อปอีโว
กลิ่นปอบบ้านผีนะครับผม
<laughs>
30 ml ราคา350 บาทนิก
ครับ
3.9 นะครับผม
หลังจากที่ริวกับคุณเจนได้ลองแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วก็ ตัวนี้นะครับผมนิกไม่กระแทกคอแต่แน่นแน่นเหมือนมึงกินบุฟเฟ่หมูกระทะเลยอะ
นั่น อ่า
แน่นแบบลุกไม่ขึ้นอะ
อ่า
<laughs> แน่นแบบนั้นเลยนะ แน่นมากนะครับผมแล้วก็กลิ่นนะครับ มี เหล้าหรือวอดก้าอะไรสักอย่างนึงนี่แหละ
อ่า
นะแล้วก็มีกลิ่นยาเส้น หรือไม่ก็
อ่า จิก้าโทบาโก้โทบาโก้
ยาสูบซิก้าพวกเนี้ย
จะมีโทบาโก้อยู่แน่นอน
มีอยู่ นะครับผม
อ่า
ให้รสชาติที่แปลกนะ
วานิลาผมดูดมีกลิ่นวานิลามีอะไรด้วย
เป็น signature นะครับให้กลิ่นที่หอมนะครับต้นมากลางปลายอยู่นะครับผม ตัวนี้จุดเด่นก็คือกลิ่นไม่ใช่ไปกินตลาดนะครับผมนิก
เป็น signature เป็นลายเส้นของเขาเองนะครับมีลายเส้นของเขา
ใช่ นิกแน่นนะครับส่วนใครที่ชอบ อยากลองประสบการณ์ใหม่ๆ
อยากเปิดตลาดเปิดโลกเปิดโลกเปิดโลกทัศน์เปิดโลกทัศน์
เปิดโลก ใช่ครับ freedom อ่ะ
freedom
I mean condom นะครับผม
<laughs>
<laughs> นะก็ซื้อไปลองเล่นกันได้นะครับคะแนนจะเป็น
ครับ
8.5 คะแนน
ครับผมจริงๆก็อยากให้เยอะกว่านี้แต่ว่าราคามันค่อนข้างสูงนะครับก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ต้นทุนมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP 34นะฮะ
ส่วนพ่อค้าที่เรารีวิวไปแล้วนะครับ <coughs> แล้วมีเพจเป็นกลุ่มของตัวเองอ่ะ เอา
มาแปะเพจไว้หรือไงแปะ
แปะตามเพจของพวกคุณด้วยก็ได้ก็ยินดีไม่ว่านะครับผม
ไม่ว่ากันไม่ว่ากันแต่อย่าขายแค่นั้นเองแปะเป็นแปะเพจดีกว่าไปซื้อขายกันฝั่งของคุณเลยนะครับเพราะเราไม่ได้ไม
ไม่ว่า ก็เพราะว่าเราลงมาใน
่
YouTube แล้วดึงได้ไปแชร์ไปได้เลยในกลุ่มของคุณ
ได้เลยครับสบายสบายจูสบู่ใจ
จะดีใจมากด้วยนะครับ ก็ส่วนใคร มีอะไรก็ เข้ามาในกลุ่มพูดคุยกันได้นะครับ
ส่วนใครมีอะไรก็
พูดคุย
คุณมีอะไรเปล่าไม่มีนะ
ไม่มี
โอเค
พูดคุยกันได้ครับ
ครับคุยกันได้นะครับ อ่ะหมดละไป
แอดมินสุดหล่อวันนี้สองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
Hello, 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 hello. Please stop calling my phone. Hello, hello, hello.